วันนี้เราจะมาทดสอบการเซต พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt ตัวนี้ใน Simulator นะครับ ตอนนี้ยังเป็นค่า Standard อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองบินดู ลองดิ่ง Vertical ขึ้นไปดูนะครับ ว่ามันจะได้ประมาณไหน หมดแรงแล้วนะครับ มันกดลงเองครับ ผมไม่ได้ดันดาวนะครับ นี่มันหมดแรงนะครับ ก็คือแรงขับมันไม่พอ เดี๋ยวเราจะมาเซตกัน โมเดล Edit นะครับ นี่พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ ตรง Edit มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้สังเกตดูว่าไซส์ปีก หนึ่งจุดสอง เมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะครับ ขั้นแรกเราจะนี่มันจะมาแบบนี้นะครับ เรากดที่โมเดลเลย ฟิสิกส์เลยครับ นี่ weight นะครับ น้ำหนักอยู่ตรงนี้ เราแก้นะครับ เป็น หนึ่งกิโลพอ อ่า หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวลอง finish ไปดูก่อนครับ นี่สังเกตไหมครับ ตอนนี้มันจะกลายเป็นน้ำหนัก หนึ่งกิโลแล้วนะครับ น้ำหนักจะเบาลง หลังจากนั้นแล้วแต่นะครับว่าใครจะไปปรับที่อะไร แต่ผมจะไปปรับที่ Propeller นะครับ ก็คือปรับที่ใบพัด ตอนนี้ diameter ใบพัดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ เมตร ก็คือ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ คือ เก้าจุดหก นิ้วนะผ่านมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสองห้า ก็มันจะเป็น สิบ นิ้วพอดีนะครับ อาร์ พี เอ็ม Max อาร์ พี เอ็ม นะครับ ก็คือรอบสูงสุด ตอนนี้มันอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เก้าพันห้าร้อย นะครับ แน่ finish เลยครับ เดี๋ยวมาลองบินกันดู นี่แรงขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับ นี่ vertical ขึ้นไปเลย แน่ เห็นไหมครับ นี่ไม่มีที่สิ้นสุด โอเค เอาลง นะครับ จะได้ประมาณนี้เลย แรงขึ้นเยอะนะครับ landing ครับ โอเค เรียบร้อยครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำการปรับ Aileron Elevator Rudder ให้มันไวขึ้นนะครับ คลิปนี้เอาการปรับความแรงไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการปรับความไวของแผ่นบังคับต่างๆนะครับ ตอนนี้จะใช้เป็นเครื่องบิน ที ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวจะลองบินให้ดูก่อนว่าก่อนปรับจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เป็น standard อยู่ ผมปรับแค่ความแรงเพิ่มไปนะครับ อ่า roll rate ประมาณนี้ loop ประมาณนี้ อ่า rudder ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะวน landing แล้วก็เอาลงมาปรับกันเลยนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เข้าที่คำว่าโมเดลนะครับ แล้วก็มาที่ Edit นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับ Aileron ก่อนนะครับ เราจะเลือกที่หัวข้อ Main Wing เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า Aileron นะครับ คลิกไปหนึ่งทีเนี่ยเราจะเลื่อนลงมา นี่เราจะปรับที่ Min Travel and Max Travel นะครับ ของเดิมจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ผมจะปรับเป็นสัก สี่สิบห้า นะครับ ทั้ง Min Travel และ Max Travel นะครับ ผมแนะนำให้ปรับเฉพาะเลขตัวหน้าพอนะครับ เลขตัวหลังเราไม่ต้องไปยุ่งมัน Aileron เสร็จแล้วนะครับ จาก ยี่สิบห้า เพิ่มเป็น สี่สิบห้า ตัวเลขนี้ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้เลยว่าอยากได้ความเร็วความไวขนาดไหนนะครับ เอ่อหัวข้อต่อไปเราจะมาที่ Stabilizer นะครับ เราจะเลื่อนลงมาเจอคำว่า Elevator เหมือนเดิมครับ Min Travel and Max Travel นะครับ ของเดิมเป็น สิบสองจุดห้า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสัก สามสิบสองจุดห้า นะครับ ผมจะเปลี่ยนเฉพาะเลขหน้า เพิ่มไปสักอย่างละ ยี่สิบ มันจะได้จำง่ายนะครับ โอเค Elevator เสร็จนะครับ จริงๆแล้วมันปรับได้หมดนะครับ Air ฟง Airfoil อะไรปรับได้หมดนะครับ ต่อไปจะเป็น Rudder เราจะมาที่หัวข้อ Fin นะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Rudder คลิกไปหนึ่งที เหมือนเดิมครับ Min Travel and Max Travel นะครับ อันนี้ของเดิมเป็น สิบห้า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น สามสิบห้า นะครับ ผมจะเปลี่ยนเฉพาะเลขหน้านะครับ เสร็จแล้วครับ Aileron Elevator Rudder Finish เลยครับ เราไปลองกัน นี่เห็นไหมครับจรวดเลยครับ นี่อ้าว loop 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 โอ้ยอ้าว loop อ้าว loop โอ้ยเอา rudder rudder โอ้ยโอ้ยวงแคบๆเลย ถ้าอยากได้ไวกว่านี้ก็ใส่ตัวเลขให้เยอะขึ้นไปกว่านี้ได้นะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนะครับ โปรแกรมซิมตัวนี้ แค่เรารู้จักวิธีปรับมันก็แค่นั้น โอเค landing เป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ